อ่ะขนมา ไปขนไปกองรวมกันไว้ที่ไอ้นี่ไป เอาไว้ตรงนี้ลูก วางตรงนี้ วางตรงนี้ เออ วาง อ่ะ จ้า ไปเอามาอีก เอามาให้หมดเลยนะ เดี๋ยวเอามาให้หมดเลย สี่ห้าขวดน่ะ ไป ผักบุ้งขนขวดน้ำมาให้แม่ลูก เออ เอาขวดน้ำมาเก็บ มายกมา เอาขวดไหนก็ได้ ขวดไหนก็ได้ เอาไปเก็บไว้ เอาไปเก็บไว้กับที่ที่เดิมเมื่อกี้ที่ผักบุ้งเอาไปวางอ่ะ อ่ะ ตรงนั้นแหละค่ะ จ้า เก่งเก่งเก่ง ไปเอามาอีก ไปเอามาอีก เอามาอีก อ่ะ อ่ะ โอเค จ้า มา ได้ไหม อ่ะ จ้า ไปไว้ที่เดิม โอเค เก่งเก่งเก่ง ตบมือ ตบมือ เก่งมาก ไปล้างมือไปลูกไป อ่า เรียงกันไม่เป็นไร ไปไปล้างมือ ไปล้างมือก๊อกหน้าบ้านนู่นไป จ๋า ไปล้างมือก๊อกก๊อกอยู่หน้าบ้าน ไปล้างมือ ล้างมือ <laughs> มีการล้างตีนด้วย อ้าวล้าง อีกข้างหนึ่งก็ล้างด้วยนะ อีกข้างหนึ่งโอเค อ่า พอแล้ว พอแล้ว เปียกหมดแล้ว ปิดก๊อก โอเค ไปเช็ดกับผ้าเช็ดตัวไป เปียกเหรอ ไปเช็ดมือก่อนไป ไปเช็ดมืออะ ไปเช็ดมือกับผ้าเช็ดตัวหนูไปข้างในไป อ๋อ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนเสื้อให้ เข้าไปเช็ดมือก่อน เอาผ้าเช็ดตัวหนูผืนไหน โอ้ อ่าเช็ด อ๋อ เช็ดนี่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เปลี่ยนเสื้อให้ลูกหนูแค่เช็ดมือแค่นั้น เช็ดมือ เออ เช็ดมืออ่ะ มาแม่เปลี่ยนเสื้อให้มา เสื้อบุ้งอยู่ไหน ไปไปหยิบเสื้อในลิ้นชักมาไป เสื้อบุ้งอ่ะ ผ้าเช็ดตัวก็ต้องเก็บด้วย ไปหยิบเสื้อหนูมาไป เสื้อหนูอยู่ตรงไหน เสื้อหนูอยู่ชั้นไหน ตรงไหนชั้น ชั้นของตรงไหน เปิดให้แม่ดูสิ เสื้อผักบุ้งอ่ะ อยู่ตรงไหน มีไหม ตรงนั้นไม่มีลูก ไม่มี เนี่ยตรงนี้ มองไม่เห็นเนาะ อ่ะ เอาตัวไหน เดี๋ยวแม่เอาให้